พอพอดีอันกดยกเลิกผัดพอดีเลี้ยวมาน้องวันนี้ นี่นะ
เอาป้าไว้
ฟังเพลงที่ทึกวิธีดินี่ละนี่เด้อน้องวันเด้อเจ็บขึ้นมาบ่รับผิดชอบเด้อวันนี้นะ
ปลาขึ้นไปนี่
เนาะกินเขาสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วสองโมงค่อยไปจนหิวข้าวแล้วสิบ่แซ่บเกลือว่ะบ่แซ่บเกลือเราเอามาตื้มหน่อยนึงถ้าแซ่บเราก็บ่ตื้มโอเคเนาะสบายดีตอนเช้าพี่น้องกำลังเตรียมตัวสิไป เกี่ยวเขาหนาเบิ่งงานนี้โลกิ้งเห็นแล้ว <laughs> ยกรถทีบข้ามนำไปเลย เตรียมซีไปเกี่ยวเขาหน้าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามีไพ่มาซอยน้องฟาร์มได้มื้อนี้เนาะกะซีนัดน้องมันซ้ำเอื้อยน้องเนาะป้าแฟดแล้วก็น้องมันเป็นซ้ำคนแล้วก็มีอาลีปะตังแต่ว่าน้องอาลีกับน้องปะตังมื้อเช้านี้โทรมาขอบแล้วเนาะบ่ทันว่าซั่นน้องอาลีบอกว่าจะไปเก็บมักเพชรนำแม่ส่วนน้องปะตังสิพาแม่ไปตลาดว่าซั่นบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมีเท่าได้เกี่ยวเท่าหันบ่แล้วมื้ออื่นเกี่ยวไหมน้องในกิ้งกับมาซอยเด้อนี่ในกิ้งกับโลกิ้งจากมาซอยหรือมาป่วนเนาะ <laughs> โอ้โหเจ้านี้เข้าเกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยถึงพุ่นเนาะของน้องฟาร์มเป็นส่วนเรื่องๆนี่แม่น้องฟาร์มกำลังเกี่ยวอยู่หันเนาะนี่แหละโอ้โหอย่าแดดไล่เด้อมื้อนี้แดดพอประมาณละพอเด้อแดดไล่เฮ็ดเวียกมันจิเมื่อยนะพี่น้องกำลังย่างไปไปเบิ่งนำกันว่ามีไผมาหรือบ่หรือว่าหยังเนาะน้องในกิ้งกับโลกกิ้งเล่นกุ้นๆไปหดพุ่นละนี่ ในที่สุดรถทีบโลกิ้งยอมจำนนแล้ว <laughs> หอดตอนนี้เนาะ บ่มีแหงจูงต่อไปอีกแล้ว เอาไว้แคมทางกะยานคนมาลักมาจูงเอาเนาะ รถจักรก็ยังไข่เนี่ยมีกุญแจ คันจิลักก็โดนเติบน้อยนึงเนาะ ล็อกคอไว้ จิลักก็ต้องได้ สองสามคนพุ่นแล้วมาห้ามนี่ เลือบอก็ต้องได้แกะ อ่า อันสตาร์ทเนาะสตาร์ทแล้วค่อยเอาไป โอ้โห เบิ่ง เขา เขาหนองฟาร์มเรื่องเกินไปแล้วนี่ นี่ ปีนี้ปลูกข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง โอ้โห น้องมันมาหน้าครั้งแรกซอกทางบ่เห็น <laughs> ไปฟาร์มเกี่ยวแล้วเหรอตี้ว่าซั่น
เนาะนั่งบ่นี่ เฮ็ดหยังอะน่ะ ของหวาน
ยังบ่ทันได้เกี่ยวเด้อ
เอาเฮ็ดเฮ็ดจะดีไหมมันเปื้อน
พอดีเจอกันพอดีเด้อ
บนอยู่อะน่ะวางไว้กว้างพุ่นน่ะ
ไปฟาร์มมาแต่ทางพุ้น
เอาเสื้อมาไว้ทางพี่
ของแม่นแต่ก็ดีดอนตายแต่จุยด้วยแต่ละปาน
เออ
มาจอมของปูหาล่างว่าของอะไรเพีย
ใครอยู่น้องมันมา
เป็นหมดมันสิมาตอม
บ่ข้ามน้ำข้ามห้วยบ่เปียก เปียกหมด
ห้วยอันนี้นะ
ตีหลานนี้หลาน
ข้ามคุณละมาพี่ลงอีกเอ้ยมาพี่ขึ้นมาอีก
กัน เลย กันได้
ที่จริงแล้วมันขึ้นมันเข้าห้วยตอนเราออกมาเที่ยงนี่แล้วย่างโค้งมาพี่พี่
แท็กซี่โค้งไป แม่นแหละแต่ว่า กูและมาน่ะมานำนั่งน้องเจียว
สูงไฟให้ค่อยเด้อ
ห้าโค้ง
พุ่น
ห้านี้
ผู้ใดกับผู้สอกทางมาบ่เจอเนาะ หน้าคือมาอยู่ลบลีกแท้มีแต่คนสอกบ่เห็น
ไป แต่เยอะแล้ว
นี่เจ้าของนาห้วยฮีล่ะ
อันนั้นกระซอกบ่เห็นทางอ่ะกันเลย
เจ้าของนาสิเอาจากเป้าปีนี้นะสิเอาจากกระสอบ
อร่อย
เอาเลย
พี่แก้ได้เท่าไหร่คะ
คือ
พี่กายได้สี่สิบ
พี่ พี่กายได้สี่สิบปีนี้สิเอาลอยว่าซั่น
ปีนี้ละอร่อยเลย
ซอกทางบ่เห็นทาง
นี่เจ้าของนา
มาเอาที่พอแดนเลย
เออไปอันปีนี้ละเทมเด้
สิเอาลอยเป่าเด้อ
เทมนาเทมไล่เด้
เยอะ
อร่อยเปล่า
อืม
เฮ้ยมาเลยหนูอันข้าวหนูมาเจ้าหนู
นี่เจ้าของนาห้วยฮีล่ะ
อันนั้นกระซอกบ่เห็นทางอ่ะกันเลย
เจ้าของนาสิเอาจากเป้าปีนี้นะสิเอาจากกระสอบ
อร่อย
เอาลอย
พี่แก้ได้เท่าไหร่คะ
คือ
พี่กายได้สี่สิบ
พี่ พี่กายได้สี่สิบปีนี้สิเอาลอยว่าซั่น
ปีนี้ละอร่อยเลย
ซอกทางบ่เห็นทาง มาเอาที่พอแดนเลย
นี่เจ้าของนาสิเอาลอยเป่าเด้อ
ไปอันปีนี้ละเทมเด้เฮ็ด ตั้งให้ไปจะน่าได้ว่ายังไง ที่ประเจงว่าเดียว เตรียมได้ที่นั่นแค่ไหนเห็นได้จอม
โค้งเบียร์
ซื้อใส่กล่องวาย
เอา
นะอันโค้งฟ้า
เอาเราโค้งโค้งไปโค้งมามาหาหน้าซื่อๆกับเมื่อยแล้ว <laughs> บ่ต้องถามหาเฮ็ดเวียกเลยมาหาหน้าซื่อๆกับเมื่อยละ หมดแฮงละ
เกี่ยวโลกิ้งสิบลบเนาะ
ทรงครูเด้นะนี่ ตั้งแต่อันนั้น
เกี่ยวอันของคนมง
ทรงต่าง อันนี้ทรงครู
เกี่ยวคนมงเขาเกี่ยวนะเกี่ยวสั้นๆแบบนี้แหละ
เอาเกี้ยวอยากได้รอยเป้านะ
ได้ได้สีมัน
<laughs> อยากได้รอยเป้าดอกเกี้ยว บ่แม่นเกี้ยวซอยแม่ได้บ่ให้แม่เกี้ยวเอา โลกิ้งลองเกี้ยวบังดูเกี้ยวเป็นอยู่บ่เกี้ยวเขาน่ะ เกี้ยวใดอยู่บ่
นี่เนาะ อย่างนั้นเนาะเกี่ยวเนาะ
อันนี้นะเบี้ยวบางนะไม่อยากเป็นเกลียวนะ ไม่อยากเป็นเกลียวเลยแต่สาวมันเองมันสาวแล้ว อ้วมเอี่ยมมาแต่เบี้ยวบางละอ้วมเอี่ยม
ปีนี้สิเอารอยเป้าว่าซั่น เอาเด้อ มาเด้อมาเด้อควัน
เกี่ยวกันมาผมว่าเดินหาข้างมา
เดี๋ยวเราหัวหัวดีนี่ยังอ่ะ
เด้อ หาข้าง
งานว่าคือก็ตาตัวยังหาหาบ่เลยสุอันตะเจ้าจีไหม ไปหาแต่เปลี่ยนกันไหนหาแต่เปลี่ยนกันไหนแต่
มัน ล้มไปล้มมาเนาะ
เออมันลมได้ให้นี่ให้เดียวนี่แหละน้ำท่วม ให้อื่นก็ลมคือกันมัน เกินกำหนดเกี้ยวแล้วนะ ปกติต้องแล้วช่วงเหือปึ๊บมาเกี้ยวเลย
มาเด้อมาเด้อ
แม่น
กันไอ้ห้อยจันไว้ห้างตายังห้อยห้างห้อยตะกันเนี่ย
อันนี้มันเกินกำหนดแล้ว
หน้าข้างมาบุกคือ
ไม่หลบหน่อย
เอาคุณบ่ใส่ละ
เอาละใส่
บ่คักเนาะ
คือมันพักคือเรื่อง
มันคัดมือ
อืมเป็น
มันมัดยากคือน้องมันเราแหละ เพราะว่าทุกมือมันหน้าแด้แล้วก็ปกติไอ้ฟังบ่ใส่ฟังมัดหั้นนะใส่แต่ฟังจับเข้า
โอ้ตอนเต้นเกี่ยวข้าวเป็นอยู่บ่ตอนเต้นเนี่ย
จุ่มเข้ากันเลย
กินเป็นอย่างเดียวบ่ตอนเต้น เราเต้นพ่อเจ้าเด้ ไปเข้าโรงเรียนค่ายไปเข้าโรงเรียนเลยเหรอเราลาอะไรแล้วเด้ โอ้มาภาษามุ้งกับเราได้
นี่นะ
มาภาษามุ้งกับเป็นเราตอนเต้นเนี่ย เจ้ามาทิศทางที่เจ้ามาน่ะ บุป่าผ้าทุ่งมามาทางป่าไม่ซักง่ายๆเลยเป็นทางมาเลย มาละลิ้นอยู่เพียงท่าไหนไปวุ่นวุ่นวายแม่เฮ็ดเวียกได้เจ้าน่ะ ไปตาฟาดได้กองซูมอยู่ซูมมาไกลๆเห็นหมดเลย
อุ้ย
เอาป้าไว้อัน ให้หน้าพุ่นหาโลกิ้ง ฟาดเข้านะ โอ้ควันตัวตัวอยู่ทางน่ะ
แล้วว่าปัวตีสองเท้าหนูไทย
สูบบุหรี่ สูบยา ตอนเซนพาน้องลิ้นเด้อ สองสี่หกแปดสิบสิบสองคนสิบสามคนสิบสี่ เออคักละเดี๋ยวเมื่อหาเอาตู้มาเปิดให้ฟังก่อน เอาเพลงมาเปิดให้ฟังก่อน
เอาไหม ต้องกินก่อนแต่เข้ากับมือ
เฮ็ดเวียกมันจังบ่เมื่อยเนาะ เพลงเปิดเพลงแห้งเมื่อยบ่เป็นเด้เนาะ <laughs> อยากไล่บ่
เก่งก็ถูก
แห้งอันเด็กก็แห้งเปิด ดังๆแล้วก็
เปิด เปิดเพลงถูกใจก็ม่วนอยู่เนาะ เอาใจผู้เฒ่าก่อนแล้วจังเอาใจวัยรุ่น
ถ้าไปอยากฟังเพลงเนี่ย
ผมผมกินอย่าง
他用嘛修正嘛。
อืมน่าเดียวละ
ยิงขึ้นยิงขึ้น
แม่พูดรอเลยหัวพ่อก็แต่เป็นจังเนี่ย
อืม
อะไรกันนี่นะ
那个呀，没命干掉。กันว่าถ้าเจียวไม่งานเนาะนี่ก็มา
อ่ำพางทอมาบุ้มตู้ทอทอความหวังความหวังก็นี่เงี้ยเปี้ยวนี่เงี้ยเปี้ยวเลย
มันพอประทานเนี่ยเนี่ยหมอย
เออนี่ก็ใส่ทอทอนี่ก่อมานี่มาย่ำจริง
หมอยก็บนนี่ยิ้มเต็มมาเยี่ยมนี่เดีย
ตู้เนี่ยลิ้นทอเหลี่ยมร้อนแต่ทอเลย
นี่เรา ตัด
ว่า
ไปตู้อาจารย์แบบทองทองหมักยันตัวอ่อนที่ลิ้นยันแบบทอเราแต่
โอ้อาแต่อ๋อ
เอ๊ะ ติดติดติดแต่ให้มี เอ๊ะ ติดเว้ย ท่านบอกมาดอกทอแบบทอเราแต่ เดี๋ยวถ้าทอจะติดแต่ก็ยังไม่ทัดใจก็จะเจอเงียนทั้งหรอก
ทำตู้เนี่ย
น้ำปัดแต่ห้ามงบอกจะขึ้นมาน้ำมันจะเอ็นตน
สามโมง
ก็เนี่ยนะนี่แต่เด้งฮะนี่แต่เย็ดนะงานไหนเนี่ยเนี่ยเด้งนี่เจอเย็ดหลังเย็ดนี่ยังไง
อ่ะมาตั้งมาซื้อก้อนเยี่ยมเลยประสบก้อนกับเธอนี่ก่อมาเขาจ้างมาสายนี่เขาที่หล่อนี่มาเนี่ยเขาตัวหล่อยังยานยาน่ะที่หนองเธอน้องให้ตู้อยู่ ถ้าเราเราปล่อยคนที่กันเนาะมีเถอะ แล้วตามีกับตู้เย็นอย่างนี้ทอเหรียญร้อนเอง
เออ
อ่าไปวิ่งยาวนี่แต่ก็เบี้ยนี่อีห้อนี่ไม่ได้ละ ที่บ้านเขาก็ว่าแค่หมดชิ้นงานมันหนูแอ ก็มีชิ้นงานอะไรยิ้มนี่ฮะอีมีที่เด็กก็ฝึกโกงอีนี่เย่
เดี๋ยวเตาทอดบนมันยันหนมที่เนี่ย
หนมก้องได้เลยชนิด พี่ทอพี่เขาว่ากันเดียว
ก็ไม่ไม่ไปเยอะหนุ่ม ถ้าจันไหนเย่เว้ยมันงานหนูอ๋อมันหนูงานอ๋อก็มาหรอมาไปเยอะหนูโก้
เอ้า พักผ่อนสิ่งที่เฮ็ดให้มีแฮงก็คือโทรศัพท์ <laughs> อันนี้คือวิธีการพักผ่อนที่ถูกต้องเด้อนี่นะ ถ้านั่งพักผ่อนแล้วบ่เบิ่งโทรศัพท์นี่บ่มีแฮง คนนี้ตั้งใจสุดคนนี้นะตั้งใจเบิ่งนะ
จริงนะแต่หา Tắm này mà. Có thể thấu có thể
เนี่ยว่าหาต่างส่วนพวกมันพวกมัน
ที่là có xem có chuẩn gì
ฟังเพลงที่ทึกวิธีเด้
Ờ này, tao nhẹ.
เอามาให้เอาให้กินไปแล้วโอ้โหเอามาคนเดียวเลยเอามาผมเมื่อกับป้าไปท่านเอาไม่มาก็เอามาก็ได้ เอา เชื่อ ขนม เนี่ยแทนน้อย
พอ พอดีอันกดยกเลิกผัดพอดีเลี้ยวมาน้องวันนี้ <laughs> ยกเลิกคลิปผัด <laughs> ลง ยกที่สอง ยกที่สอง เกี่ยวอีกยกหนึ่งแล้วก็พักกินข้าวสวยเนาะพี่น้อง กำลังลง โลกิ้งเมื่อยบ่
ไม่หนงไม่หรอก
เมื่อยอยู่ เฮ็ดเวียกเมื่อยบ่ เมื่อยคือลิ้นเกมบ่
thằng mà chiều khâu nè hết vô vài đấy mình phiện ton như hắn đấy.
โอ้โห ฝากนี้ เกี่ยวอันกูเนาะพี่น้อง ฝากนี้กูเข้า ตอนแรงเขาเจ้ากับปั้นเนาะ หน้าน้องฟาร์มห้ากะเกี่ยว
เบา เบา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ก็ก็ เออดึงจางบน มัน มันใช่เนี่ย มันมันใช่ เนี่ย มันมันมันก็
ไปเก็บใบตอง กำลังเฮ็ดกินสวยเนาะพี่น้อง แกงตีนหมูใส่ผักกาดเนาะ แล้วก็มีต้มยำปลา เพราะยามันจิลม
สาวกะเรียงงดงามของฉัน ฉันจะรอแค่เธอคนเดียวที่ชายแดนตรงแถวท่าสองยาง ไปอยู่ต่างที่ต่างเมืองเธออย่าลืมพี่ชัยเลยนะ ส่วนพี่ชัยจะรอน้องที่บ้านเกิด ถ้อยคำที่เธอบอกฉัน เธอให้ฉันรอแต่เธอ ถึงปีใหม่เธอบอกจะกลับมา เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะซื่อสัตย์ต่อเธอ เหมือนกับที่เธอเคยฝากฉัน แต่ถ้าเป็นตัวของเธอ อยู่ในที่เมืองของเขาวางจิตใจซึ่งตรงให้มั่นคง ถ้าเธอจริงใจกับฉัน อยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม ฉันจะรอแค่เธอคนเดียว ช่วงเวลาที่ฉันนอน ฉันนอนฝันเพียงแต่เธอได้แต่ฝันฉันอยู่เคียงข้างเธอ ชั่วตอนเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นมองดูดาวได้แต่เงาคิดถึงเพียงหน้าเธอ จะทนฝืนใจไว้เพื่อรอเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียวสาวกะเรียนที่งดงาม
นี่ละนี่เด้อน้องมันเด้อ เจ็บขึ้นมาบ่รับผิดชอบเด้อบนนี่นะ เด้มันไปออมอยู่แถวนั้นแท้ๆก็น้องมันซอกหั่งมันเบิ่งดู ต้องอยู่แถวนั้นเลยฟาร์มมาน่ะ บ่ซั่นมันบ่บินไปหันดอก
นี่ละตานี่นะคุณย
เออนี่เราเท่านี้นะ
เริ่มแล้วทางนี้ ในกิ้งเซฟเลย ในกิ้งบ่เกี่ยวข้าวบ่ให้กินซีนได้ บ่เกี่ยวข้าวนะบ่กินได้ซีนนะในกิ้ง
那老刚才走出银行啦，咱把本单了。
บ่สนใจเลย ทางนั้นกินแล้วทางนี้ยังงมอยู่
ยังคุก คุยกับอาหารอยู่
นี่
你在这这在，
บ่ต้องคนแหงลงมันมันจิเละต้นป่า
到还用还中干那边到的。
คนงามๆต้องอร่อยแน่นอน <laughs> สส่งคือที่น้องมัน มาคนน้อยนึงแล้วว่าแกงป่าหม้อนี้น้องเฮ็ดเอง มาเด้อมากินน้ำน้องเด้อ
ไปพอละมันส้มหลายสิบ่แซ่บเอา
อืมกินใส่ถ้วยใส่อ่างใส่หยังก็ใส่ไป
เจ้าเฮ็ดมาแต่ไส
แจ่วมะเขืออีแม่ตำ
เออเราใส่ถุงเนาะ
นี่ซีมคำแรกเป็นจังไดฮ้อนแซ่บอยู่บ่แซ่บเนาะถึกใจแยกวงเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นเต็มเลยบ่มีบ่อนนั่งเลยก็เลยแยกวงมาทางพี่กินเด้อ
อันนั้นมันจะ เงินนะจะลองกินบ้างไหม
อันนั้นบ่แม่นผักกาดได้
จะลองย่ำมึงดูแต่ว่ากินได้ย่ำแต่จะกินบ่ได้ฮะล่ะ
กินบ่ได้ละทิมเด้อ
มันจะแข็งกินไว้แล้วทิ่มรสไอ้ใส่เอากินมันซื่อๆ
เออ บ่แม่นผักกาดได้ทิม <laughs> บ่แซ่บนะ
เป็นอะไรเฮือนๆแม่นบ่
แซ่บแซ่บแต่ทิม
<laughs> แซ่บแต่เอาทิพ
แซ่บแต่ทิมบวงกับบอกพ่อกันเนาะพี่น้องสดร่วมกัน ปั่นเอื่อยได้ได้คนนี้นะ <laughs> จับสดผู้เดียวลืมยื่นให้เอื่อยเอื่อยเครียดบ่ได้ได้กลับเฮือนไปเว้าหยังเอื่อยก็บ่ตอบเว้าหยังเอื่อยก็บ่ตอบถามว่าเป็นหยังมื้อซุยจะบ่ให้บวงค่อยสดน้ำแกง
เจ้าคือบ่บอกค่อยแต่ฟุ้นบ่แต่
บ่แซ่บเกลือว่ะบ่แซ่บเกลือเราเอามาตื้มหน่อยนึงถ้าแซ่บเราก็บ่ตื้ม
คือซึมคำเดียวกินเนี่ยหอนนี่
ฮ้อน <laughs> ฮ้อนจนบ่ฮู้อาการเลย
อันนี้
ระวังง่ายเด้อทางนั้นน่ะ
บุญเนี่ยนะว่าหน่อยโลนหางแล้วจานนั้นว่ายังไงเนี่ยอ่ะเจีย
กินให้อิ่มได้สิไปเกี่ยวเขาอีกน่ะ